ครับ เรามาดูสัปดาห์นี้มากว่าเราประกอบการมงคลอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้วันจันทร์ที่สิบห้าถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับโอ้โหแดงเยอะเขียวก็เยอะนะครับเขียวเขียวนี่ทำการมงคลดีนะครับสัปดาห์นี้ออกรถยนต์ใหม่ดีได้สองวันนะครับวันพุธที่สิบเจ็ด
อ่า อ่า
วันศุกร์ที่สิบเก้านี่ออกดีมากเลยใช่ไหมครับ
อ่าดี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 
แสดงว่าปลอดภัยนะฮะ
อ่ารถยนต์แล้วก็มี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 แสงประกายออกมาก็นั่นคือแสดงว่าวันนั้นดีนะฮะ
ดีมากนะฮะ สัปดาห์นี้สร้างบ้านได้ไหมครับ
เอ่อมีอยู่วันวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ่อ
มีสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ่าจุดเก้ายี่สิบเอ็ดนะฮะ
เดือนนี้เป็นเดือนที่สร้างบ้านได้
อ่า
นะครับแต่วันที่วันจันทร์ที่สิบห้าเนี่ยห้าม
เนี่ยขอขออนุญาตเอ่อใช้คำว่า จะเห็นว่ารูปที่ห้ามผ่าคลอดมีผู้หญิงเอ่อตั้งครรภ์แล้วก็มีมีมีการมีสีแดงแล้วก็กามีกาห้ามห้ามผ่าคลอดอย่างนี้แหละครับขอพูดย้อนเป็นเรื่องของน้องทีฆายุอย่างนี้แหละครับห้ามผ่าเพราะขาผ่าคลอดจะมีปัญหา
ครับ มีอย่างเงี้ยครับ
นี่อย่างนี้แหละครับนี่คือผลกรรมนะฮะ
ครับ ใช่
เด็กคนนี้คลอดมาในวันที่มีปัญหาอะไรอย่างนี้
ครับใช่
นะ
อันนี้เราก็ต้องพูดหน่อย หมอบางคน โหรหรือโหรบางท่านเนี่ยบอกดีทุกวัน
อ่าไม่ได้ไม่
เด็กวันนี้คลอดมาดีอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงเนี่ยเป็นไปอย่างนั้นไหมครับ
อ่าฮะ ไม่ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่นะครับอ่า
ฮะดวงดวงดาวมีมีค่าของความเป็นจริงในทางที่หาวัตถุบนท้องฟ้า
ครับ
นะฮะไม่ใช่เรื่องที่เรามากล่าวลอยๆ
ครับ
นะมีทางสสารที่เรายังจับต้องไม่ได้อยู่นะแต่ว่าเป็นเรื่องเรื่องจริง
ครับ
นะน้ำขึ้นน้ำลงบนในในโลกนี้มีผลต่อจากดวงดาวทั้งนั้น
ใช่ครับ